สวัสดีค่ะ น้องลูกค้าทั้งคู่นะคะ มาเร็วๆจับจับกล้องให้นิดนึงลูก อันนี้น้องเบิร์ตนะคะ มาตัดผมคนสุดท้ายกับน้องอะไรลูก น้องปานนะคะ ก็เขาไม่ใช่แฟนกันนะคะ นั่งโต๊ะข้างนะคะ จับมาถ่ายรูปพี่ออกตัวก่อนนะคะ ลูกค้าไม่ใช่แฟนกันนะคะ แต่อนาคตไม่แน่นะคะ เห็นไหมตัดผมที่นี่พี่ featuring ให้ได้อยู่นะคะ น้องนั่งอยู่ตรงนี้แล้วนี่นั่งตัดอยู่ตรงนี้แล้วเสร็จเวลาห้าทุ่ม นะคะ อันนี้ฟอกยังไงซาซ่ามาอธิบายสีผมเลยแล้วลูก
อ๋อน้องน้องน้องฟอกไป
น้องเมื่อ เมื่อเดือนครึ่งที่แล้ว
อ่ามามามาฟอกไป
มามาฟอกสีผมและทำสีผม
อ่าแล้วแล้วหนังหัวแพ้วันนี้ก็เลยไม่ได้ฟอกค่ะ
ค่ะ
เติมโคนเฉยๆตรง
แล้วโคนมันดำมันขึ้นมา
ตรงสีโคนมันก็จะต่างกันนิดนึงเพราะมันตรงนี้มันไม่ได้ฟอกมันก็จะไม่หมดเขียว
อืม หัวแดงเลย
ใช่ผิวยัง ไม่โอเคยังฟอกไม่ได้
ค่ะ นี่นะคะ ไม่ได้เขาไม่ได้ตัดทำแล้วมาแจกนะคะ น้องทำอ่าไปซื้อได้นะคะ น้องขายอยู่อยู่ที่พารากอนนะคะเนาะเจอกันค่ะ